สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว RG Evangelion Mark 6 หลังจากที่ห่างหายกับการรีวิว RG Evangelion ไปพักใหญ่ๆนะครับ ครั้งล่าสุดที่รีวิวไปก็จะเป็น RG EVA 00 นะครับ ถ้าใครยังไม่ดูก็คลิกไปที่ตัว i มุมขวาด้านบนได้เลยฮะ ครั้งนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ RG Evangelion Mark 6 นะฮะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าสาเหตุที่ผมหายจาก RG EVA ไปนาน เพราะว่าทุกตัวมันก็เหมือนกันหมดนะฮะ ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดผมทำคลิปรีวิวตัวอื่นออกมา มันก็จะเหมือนกับพูดเรื่องเดิมซ้ำๆนะฮะ แต่ในครั้งนี้ที่กลับมารีวิวเพราะว่า Mark 6 นี่จะต่างออกไปจาก EVA ตัวอื่นนะฮะ นั่นก็คือช่วงลำตัวนะครับ part เกราะไหล่ต่างจาก RG EVA ตัวอื่นที่เคยออกมานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามารีวิวนะครับ หน้ากล่องก็จะเป็น 3D ตามสไตล์กล่องของ RG นะฮะ ด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีพวกตัวอย่างการ action แล้วก็พวก option part ก็มีอะไรมาให้บ้างนะครับ ด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างหลังจากประกอบเสร็จแล้วนะฮะว่าจะออกมาประมาณไหน สำหรับแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยต่างจากพวก RG ตัวอื่นๆที่ผ่านๆมานะฮะ เดี๋ยวลองไปดูแผงข้างในคร่าวๆกันเลยดีกว่าครับสำหรับแผงด้านในก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ดูคร่าวๆแล้วเนี่ยก็จะมีพวกชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ก็เหมือนๆกับ RG ที่ผ่านๆมานะฮะสำหรับแผงนี้นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะฮะกับเทคโนโลยีใหม่ที่ Bandai เขาโปรโมทนะครับ นั่นก็คือการทำ part หลายๆสีมารวมอยู่ในแผงเดียวนะครับ ซึ่งหลังจาก 01 ออกมาแล้วนะครับ ก็ไม่มีเทคโนโลยีนี้อีกเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้เห็นเทคโนโลยีนี้ใน RG EVA นะฮะสำหรับแผงนี้นะครับก็จะเป็นหอกคาซิอุสนะฮะถือว่าเป็นพระเอกของกล่องนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วน clear part สีเขียวที่อยู่ที่ส่วนปลายของหอกคาซิอุสนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกส่วนเกราะด้านนอกก็จะประมาณนี้นะฮะ โดยรวมแล้วเนี่ยมองผ่านๆมันก็จะไม่ค่อยต่างจาก RG EVA ตัวอื่นสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น effect part วงแหวนบนหัวนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ ซึ่งสติกเกอร์ก็ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็เป็น detail ยิบย่อยเหมือนกับตัวอื่นนะฮะ น่าจะต้องเสียเวลาติดสติกเกอร์นานเลย ถ้าเกิดจะติดให้หมดนี่ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ใช้เวลาประกอบพอๆกับ RG EVA ตัวอื่นๆนะครับ มันก็จะมี detail บางส่วนนะครับที่ Mark 6 นี่แตกต่างออกไปจาก EVA ตัวอื่นนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้ววิธีการประกอบมันก็จะคล้ายๆกันนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมกับจุดขยับกันนะฮะ เริ่มกันตั้งแต่ส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวนี่ผมชอบมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาแยกสีออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ detail อะไรพวกนี้คือจัดเต็มมากๆ จะเห็นว่าตรงดวงตานี่ด้านในกระจกนี่ก็จะมี detail เป็นรูปทรงของดวงตาอยู่ด้วยนะฮะ จะเป็นสีขาวๆอยู่ข้างในนะครับ ส่วนจุดขยับช่วงหัวก็จะเป็น ball joint นะครับ สามารถขยับได้อิสระ แต่ข้อเสียก็คือส่วนหัวนี่มันจะค่อนข้างใหญ่นะครับ เกราะหลังส่วนหัวเนี่ยมันจะติดกับด้านหลังนะครับทำให้ไม่สามารถเงยได้นะครับสำหรับจุดขยับผมอาจจะไม่ได้พูดละเอียดทุกส่วน เพราะว่าเคยพูดละเอียดไปแล้วในคลิปรีวิว RG EVA 01 นะฮะ อันนี้มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ จะมีต่างกันก็คือตรงลำตัวนี้นะครับ เพราะ EVA Mark 6 เนี่ยแตกต่างจาก EVA ทั่วไปนะครับ เป็น EVA ที่อยู่ในซีรีส์ Mark นะครับทำให้มีเกราะส่วนลำตัวเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะฮะ ซึ่งก็จะเป็นส่วนที่แตกต่างระหว่าง EVA ซีรีส์ Mark กับ EVA ทั่วไปนะครับ ส่วนลำตัวมันก็จะสามารถงอเราลงมาได้ถึงขนาดนี้นะฮะ ก็จะเป็นปล้องๆตามสไตล์ของ EVA แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้เลยนะฮะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย นอกจากนี้ยังสามารถบิดซ้ายบิดขวาได้แบบนี้ด้วยนะฮะ จุดที่แตกต่างต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเกราะไหล่นี่นะฮะ ที่เกราะไหล่ของ Mark 6เนี่ยจะไม่เหมือนกับ EVA ตัวอื่นเลยนะฮะ ข้อเสียของมันก็คือเขาไม่ได้ใส่ลูกเล่นอะไรมาเลยนะครับ ปกติมันจะเปิดเก็บ Progressive Knife ไว้ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือทำอะไรไม่ได้เลยนะ ก็เป็นเกราะไหล่เฉยๆสำหรับช่วงแขนนะครับ ก็จะยาวกว่า EVA ตัวอื่นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะต้องทำมาสมมาตรกับลำตัวที่ยาวขึ้นนะฮะเขาก็เลยไม่ได้ใช้ part แขนแบบเดิมนะฮะ มันก็จะยาวขึ้นมานิดหน่อย ส่วนจุดขยับช่วงข้อศอกนี้ก็จะเป็น double joint นะครับ ก็จะสามารถงอได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงขานี่ก็จะเดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ หัวเข่าก็เป็น double joint งอได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ช่วงเท้าก็ขยับได้ค่อนข้างจะอิสระแบบนี้นะฮะ เทียบขนาดกับ Robot Tamashii Gundam แล้วก็ RG EVA 01 ที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ สูงกว่า RG EVA ในลายเดียวกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเป็น EVA Mark Series นะครับทำให้ที่ลำตัวมีเกราะตรงนี้เพิ่มขึ้นมา 1 ชั้นนะฮะส่วนไซส์เมื่อเทียบกับ Robot Tamashii Gundam ก็ตัวสูงกว่ากันดั้มครึ่งหนึ่งเลยนะครับสำหรับของที่ให้มานะครับก็จะมีมือกลาง 1 คู่ มือเหยียดนิ้วตรง 1 คู่ มือกำ1คู่ มือถือหอก 1 คู่ มือแบบหงิกๆ1คู่ effect part วงแหวนบนหัวสำหรับติดด้านหลังนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะน่าเสียดายเลยนะฮะ เพราะผมรู้สึกว่ามันทำเป็นพลาสติกที่แข็งแรงได้มากกว่านี้นะครับ อันนี้มันเป็นแผ่นพลาสติกบางๆมาเลย ถ้าเกิดเราไม่ระวังก็มีโอกาสที่จะหักได้ง่ายมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังกันดีๆนะฮะ แล้วก็พระเอกของกล่องนี้เลยนะครับ หอกคาซิอุส ออกมาได้ค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับ Engine Plug ตามจริงแล้วจะต้องติดสติกเกอร์นะเพื่อให้มันเห็นพวก detail ชัดเจนขึ้นนะครับ แต่ว่าผมเลือกที่จะไม่ติดเพราะเวลาใส่ลงไปในตัว EVA แล้วสติกเกอร์มันจะถลอกนะฮะวิธีการใส่ Engine Plug เข้าไปนะครับสำหรับ Mark 6เนี่ยอาจจะต่างกับตัวอื่นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเกราะที่หัวด้านหลังของเขาเนี่ยมันจะไปบังฝาปิดอยู่อย่างนี้นะครับทำให้เวลาจะเอา Engine Plug เข้าไปเนี่ยจะต้องเอียงหัวเข้าไปอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ถึงจะ ค่อย เปิดออกมา แบบนี้นะฮะ แล้วก็เอา Engine Plug ใส่เข้าไปในช่องนี้ได้เลยนะครับ เหมือนกับ RG EVA ตัวอื่น จริงๆ แล้วเนี่ยเขาให้ part มือที่เป็น part จับมีดกับ part จับปืนมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าในกล่องของ Mark 6เนี่ยมันดันไม่มีปืนมาให้นะครับ แล้วตรงมือจับมีดนี่ก็ไม่มี part ตรงส่วนเกราะสนับมือมาให้นะครับ สาเหตุที่เป็นแบบนี้มันก็เพราะว่า Bandai เขาก็ย้อมมาจากแผงเดิมๆ ที่เคยออก RG EVA ตัวก่อนๆมานะครับ แต่ว่า Mark 6ในเรื่องเราจะไม่ได้เห็นว่าเขาใช้อาวุธอะไรเลยนะฮะ เพราะว่าบทเขาค่อนข้างจะน้อยนะฮะ มันก็เลยทำให้มี part มือเหลือมาแบบนี้นะฮะ น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ติด effect part วงแหวนบนหัวเข้าไปแล้วก็โพสท่าเป็นตอนที่ Mark 6ปรากฏตัวออกมาในรูปแบบที่สมบูรณ์ครั้งแรกในภาคหานะฮะ ฉากนี้ก็จะเป็นฉากหลังจากตอนที่เขาปาหอกคาซิอุสใส่01แล้วก็ค่อยๆลอยลงมา แล้วเขารู้ก็จะพูดว่า今度こそ君だけは幸せにしてみせるよอันนี้ก็จะ pose ไว้เป็นสภาพตอนที่ Mark 6ถูกนำไปใช้เป็นที่ผนึกเทวทูตตนที่ 12 ตามในภาค Q นะฮะ ก่อนที่หลังจากนี้จะโดน Mark 9ตัดหัวขาดเพื่อปลดปล่อยเทวทูตตนที่ 12 ออกมานะฮะ ลองให้ถือหอกคาซิอุสดูก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างจะเท่เลยนะครับ ถึง pose นี้จะไม่มีให้เห็นในหนังก็ตามนะครับ ก็อย่างที่รู้กันว่า Mark 6นี่บทค่อนข้างจะน้อยนะฮะ ตอนนี้ผมก็ pose ท่าที่ pose ตามหนังไปหมดแล้วนะครับ ที่เหลือนี่ก็จะต้องจินตนาการท่า pose เอาเองล้วนๆเลยนะฮะ อันนี้ก็ pose สมมุติไว้เป็นท่าตอนที่เขากำลังจะเตรียมปาหอกคาซิอุสลงมาปักที่01นะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า pose นี้ก็ไม่มีในหนังนะครับ จินตนาการล้วนๆ แต่ก็ pose ท่าออกมาได้ค่อนข้างจะเท่เลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนรวมทั้งผมด้วยนะครับอยากจะรู้ว่าหอกคาซิอุสที่ให้มากับ RG Mark 6เนี่ยจะสามารถเอามาใช้กับโรบอททามาชิ EVA 01 ได้ไหมนะครับซึ่งสามารถใช้ได้นะครับสเกลค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะทำให้สามารถเอามาโพสท่าได้เหมือนกับในหนังภาคจบแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหานะฮะสำหรับใครที่ไม่อยากไปซื้อตัวย้อมของ Bandai นะครับก็ซื้อ RG Mark 6 นี้แล้วเอาหอกมาให้01 ใช้นะครับ work มากครับแนะนำครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ RG EVA Mark 6 ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมค่อนข้างจะเฉยๆนะฮะ โดยรวมแล้วมันก็ไม่ได้ต่างจาก RG EVA ตัวก่อนที่ออกมานะฮะ จะมีแค่รายละเอียดยิบย่อยอย่างพวกเกราะลำตัวที่เพิ่มขึ้นมาชั้นหนึ่งหรือว่าแขนที่ยาวขึ้นอะไรแบบนี้นะฮะ เพราะว่ามันเป็น EVA Series Mark นะครับไม่ใช่ EVA ทั่วไป พูดถึงแล้วก็เท่ากับว่าตอนนี้ Bandai มี body RG EVA Series Mark แล้วนะครับ แปลว่าอนาคตก็อาจจะออกพวก Series Mark ออกมาก็ได้นะครับ อย่าง Mark 9 จุดที่น่าเสียดายมาก ๆ เลยสำหรับตัวนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าของมันให้มาน้อยไปนะครับ มีแค่ part มือแล้วก็หอกคาซิอุสกับ effect part วงแหวนบนหัวแค่นี้เลยนะฮะไม่มีพวก pallet rifle หรือว่าสาย umbilical cable เหมือนกับ RG EVA ตัวอื่นที่ผ่านมานะครับนี่ก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มกับเงินที่จ่ายไปสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคะแนนนะครับผมก็จะขอให้ไปที่ 7 เต็ม 10 ครับ ถึงผมจะเฉยๆ แต่ว่างานที่ออกมามันก็ค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะฮะ คะแนนที่หักไปส่วนใหญ่คือเรื่อง option part ที่ให้มามันน้อยอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่สมกับราคาสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่สนใจหรือว่าใครที่เก็บ RG EVA อยู่แล้วนะครับ ผมก็มองว่าตัวนี้มันก็เป็นอีกตัวนึงที่ไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่า body มันไม่ได้เหมือนกับ EVA ทั่วไปนะครับ ส่วนใครที่คิดว่าอยากจะซื้อมาเพื่อเอาหอกคาซิอุสไปเล่นกับ 01 เหมือนผมนะครับ ผมก็แนะนำเลยนะ เพราะว่าไซส์ของหอกเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างจะโอเคนะฮะ เอาไปเล่นกับ 01 ได้สบายมาก เป็นความคิดที่ค่อนข้างจะ work นะครับ ไม่ต้องเสียเงินซื้อตัวย้อม 01 อีกตัว และอนาคตสำหรับลาย RG EVA นี่นะครับ ผมคิดว่าตัวถัดไปถ้าผมจะเอามารีวิวก็คงจะเป็นหมายเลข 13 นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาทำออกมานะครับ เพราะว่าหมายเลข 13 ค่อนข้างจะต่างจาก EVA ทั่วไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้จะเป็นตัวย้อมที่ body มันเหมือนกับที่เคยออกมาแล้ว ผมก็คงไม่ได้เอามารีวิวนะฮะ เพราะมันก็จะเหมือนกัน สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ RG EVA Mark 6 ตัวนี้ หรือว่าอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับ EVA หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เต็มที่เลยนะครับ อีกอาทิตย์เดียวนะครับชิน EVA Thrice Upon a Time ก็จะลงสตรีมมิ่งใน Amazon แล้วนะครับ ก่อนรับชมอยากพูดคุยอะไรก็สามารถพูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ ยกเว้นห้าม spoil นะครับ อย่างที่บอกไป ถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์ spoil ผมก็จะลบเหมือนเดิมนะครับ แล้วถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ ก่อนจะจบคลิปก็มีเกร็ดเล็กน้อย อยากจะบอกนิดหน่อยนะครับ ก็คือผมเห็นคนไทยส่วนมากจะเรียก EVA Mark 6 ว่า EVA 06 นะครับ จริงๆแล้วในเรื่องเนี่ยไม่มีการเรียก Mark 6 ว่าเป็น 06 นะครับ จะมีการเรียก Mark 6 ว่าเป็น EVA หมายเลข 06 เนี่ยแค่ครั้งเดียวก็คือตอนที่เป็นเสียงของคุณมิสโตะที่เป็น narrator บรรยายในตัวอย่างตอนต่อไปของภาคหะนะครับ เพราะว่า EVA ในภาค Rebuild เนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่ 2 ประเภทนะครับ ก็คือ EVA ทั่วไปกับ EVA ที่เป็น Mark Series จุดสังเกตก็คือ body จะมีเกราะเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งซึ่งจะทำให้มันตัวสูงกว่า EVA ทั่วไปนะครับ นอกจากนี้ก็จะมี Mark 9 นะครับที่โผล่มาแล้วในภาค Q ก็จะเห็นได้ว่า body ของ Mark 9 กับ Mark 6 จะเหมือนกันนะฮะก็คือมีเกราะเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง